ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งเจ้า winch Fast เจ็ดอีกแล้วครับ ใน Fortuner ปี สองพันห้า นะครับรถยอดนิยมที่ไม่มีวันตายของ Toyota นะครับคราวนี้เดี๋ยวมีเพิ่มเติมตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลอง เริ่มต้นการใช้งานสำหรับคนใช้ winch มือใหม่เพราะว่าคันเจ้าของรถคันนี้นะครับไม่เคยเล่น offroad เลยครับว่ามันต้องใช้ winch ยังไงเพราะนั้นคลิปนี้ถือโอกาส แนะนำวิธีการใช้ winch เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ครับสักครู่ ท่านผู้ชมครับเรานำรถ Toyota Fortuner ปี สองพันห้า มาเป็นต้นแบบ ในการใช้ winch เบื้องต้นนะครับ รถคันนี้เลือก Hi-Winch เอ็กซ์ เก้าพันห้าร้อย Fast เจ็ด นะครับ เจ็ด คือ เจ็ด แรงม้านะครับเป็น winch ที่ค่อนข้างเร็วอัตราทดเกียร์น้อยเพราะฉะนั้นมอเตอร์จึงใหญ่มากถ้าท่านผู้ชมสังเกตที่ตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์จะใหญ่กว่าปกติในท้องตลาดมากนะครับและเมื่อมอเตอร์ใหญ่ตัว winch ใหญ่เพื่อลดปัญหาเรื่องสลิงแน่นดึงสลิงออกยากนะครับแล้วก็ออกแบบให้มีซีลกันน้ำสามชั้นครับ ท่านผู้ชมครับหน้าใหม่มานั่งกับผมแล้ว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนะ
ชื่อบีครับผมมาจากท่าเรือครับ
อ๋อตกใจนึกว่าจำชื่อตัวเองไม่ได้ ชื่อบีนะครับนะ กำลังจะเข้ากวนเดียวกันเพราะเราต้องถือโอกาส เอามาเป็นนายแบบซะเลยครับส่วนนางแบบไม่ยอมเข้ากล้องอยู่ด้านหลังโน่นนะเท่าแก่ใหญ่ถ้าคนนู้นไม่ให้ก็คันนี้ก็ไม่มีอ่ะมาเข้าเรื่องครับทำอะไรบ้าง กันชนเหล็กครับสำหรับเจ้า toyota หน้ายักษ์คันนี้นะครับแล้วก็เอากล้องมาใกล้ครับ นะ กล้องมาใกล้ตัวนี้คือ เอ็กซ์ เก้าพันห้าร้อย Fast เจ็ด นะครับมอเตอร์อย่างใหญ่ยาวเลยครับเร็วฮะตัวนี้ค่อนข้างเร็วแรงดึงตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับถ้าแบตเตอรี่ดีๆนั้น ห้าตันนี่มาแน่นอนฮะด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับนะแล้วก็ใส่ roller นะเพื่อ เกาะกับป้ายทะเบียนสแตนเลสตัวนี้นะครับเอาไว้เกาะเวลาจะใช้เราก็ปิดเปิดอย่างนี้นะครับนะเราเลยต้องใช้ roller นะครับ ได้เชือกของ Hi-Winch สิบมิลไปนะยาวยี่สิบแปดเมตรนะตะขอแบบ force นะครับ force คือการบีบอัดให้แข็งแรงนะครับเล็กแต่แข็งแรงนะครับ นะสบายมากครับอ่าปลั๊ก ปลั๊กอยู่นี่ปลั๊กรีโมทเราย้ายจากกล่องนะครับกล่องอยู่ข้างในนู่นมองไม่เห็นแล้วครับ มาตรงนี้เพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับ แล้วก็คันโยกเกียร์เอาไปดูคันโยกเกียร์ คันโยกเกียร์ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งล็อกเกียร์นะครับจะเห็นว่าเราเราทำขาเพิ่มขึ้นมาครับเพื่อเราจะไม่ต้องมานั่งเจาะกันชนตัวนี้เพื่อเราจะได้รักษาความแข็งแรงของกันชนแล้วก็ความสวยงามให้คงไว้ครับ คันโยกจริงๆต้นฉบับของเกียร์อยู่นี่นะครับแต่นี่เราต่อเราสร้างขึ้นมาเองโดยทีมช่างของ Hi-Winch นะครับนะตอนนี้ตำแหน่ง อ่า ล็อก จะต้องชี้มาหน้ารถเท่านั้นนะครับเอียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับเฟืองรูดนะครับ
ครับผม
ต้องให้สุดนะฮะอ่านี่นี่เนี่ยอ่าถ้าฟรี ฟรีก็ดันไปเข้าหาหม้อน้ำ
อือฮึ
ใส่เข้าหาหม้อน้ำไม่สุดไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ดึงเชือกออกได้อย่างเดียวแต่ล็อกนี่สำคัญมาก ถ้าครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนี้ฝารูด เพราะว่าเฟืองมันยิงไม่เต็มนะครับเพราะนั้นมันจะรูดนะเฟืองเราเวลาเรายิงล็อกเกียร์นะฮะมันจะต้องให้สุดนะครับถ้าเราโยกไม่สุดเหมือนเมื่อกี้อาจจะเข้าแค่นี้เพราะนั้น
ครับ ครับผม
มันก็จะรูดนะฮะ
ต้องดันให้ลึกใช่ไหมครับ?
ต้องให้สุดถ้ามันไปไม่สุดเราก็โยกกลับไปใหม่แล้วโยกเข้ามาใหม่แต่โดยปกติเกียร์ตัวนี้จะค่อนข้างเข้าง่ายนะยกเว้นนานๆไปหลายๆปีจระบีอาจจะเริ่มแห้งอาจจะเริ่มฝืด
ครับผม
เราก็กดรีโมทช่วยเพราะเฟืองมันอาจจะต้องไม่ตรงนะมันอาจจะชนกันอย่างเงี้ย ชนปุ๊บมันก็ไม่เข้าพอเรากดรีโมทช่วยก็ปุ๊บก็ ล็อกเข้าไปเลยอ่าอย่างเงี้ยนี่คือการ
ครับ
อ่าล็อกเกียร์สำคัญมากนะครับ ทีนี้ มาดูกันเลยว่าดึงเชือก ด้วยการปลดเกียร์ฟรีทำยังไงครับสักครู่ครับ การปลดเกียร์ฟรีอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับเราโยกไปด้านหลังของหม้อน้ำนะครับ นะโยกไปเลยนะแล้วก็ เปิดป้ายทะเบียนเปิดเองเลย จะได้รู้ว่าเปิดยังไงไม่ใช่ดึงสลุดเป็นชิ้นไป
โอเคครับ ดึงแบบนี้
โอเค อ่ะทีนี้ เราก็จับเชือกนี้ดึงออกไป
อ๋อ ดึงแบบนี้เลย
เกียร์เปล่าๆเห็นไหม
โอ้ ไม่หนักครับ เบาครับ
เบาไหม เออแต่มันขาดหลักวินน่ะท่านผู้ชมทำไงดีอ่ะ
ทำยังไงครับ?
เอ้ยนี่ไงหลักวินเดินหนีเหมือนรู้ตัวยังไงก็
<chuckles>
<laughs> เอาที่สมมติที่หลักต้นไม้อ่าสมมติเป็นต้นไม้ ทีนี้ต้นไม้ปุ๊บเนี่ยมันเออมาใกล้ๆเลยกล้องครับอันนี้สำคัญครับ นะสำหรับมือใหม่นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่มีเบลต์หรือผ้าใบเนี่ย คนทั่วไปเราก็จะใช้วิธีนี้
อาประมาณนี้
จะสับแบบนี้ซึ่งมันผิดวิธีนะเพราะว่า โอกาสเชือกขาดอะไรอะไรเนี่ยจากค่อนข้างสูงนี่หนึ่งนะอันที่สองคือเปลือกต้นไม้จะเสียหายซึ่งถ้าต้นไม้เขตห่วงห้ามอาจจะโดนปรับได้นะครับเพราะนั้นเราต้องมีผ้าใบ นะสักครู่ครับเอาผ้าใบมาก่อน พร้อมยัง ผ้าใบนี้ผ่านสงครามมาเยอะอาจจะยุ่ยหน่อยนะครับเพราะใช้ใช้มานานมาก เส้นก็ประมาณ เมตรครึ่งไม่เกินสองเมตรกำลังดีนะแต่ถ้าเชือกต่อเจ็ดเมตรถึงเก้าเมตรก็เป็นอีกแบบหนึ่งวิธีพันอุปกรณ์ยังไม่ครบอ่ะมันขาดอะไรดูต่อนะ ถ้าเป็นตรงนี้เป็นต้นไม้ นะตรงนี้เป็นต้นไม้ เราก็สับเข้าไปเลย
อ๋อเอาสับเข้าไปเลย
อย่างนี้ ถ้าไม่เข้าทำไงอ่ะกล้องทำไงมาใกล้ๆมันเล็กเกินไป ทำไงดี มีวิธีครับ อ่าดูนะครับอ่าควานถือ เราใช้วิธีนี้ครับ เราร้อยเข้ามาในรูงี้ ปึ๊บ นะแล้วดึงให้ตึง อย่างนี้อ่าเราสับดูทีนี้ก็สับ นะง่ายขึ้นไหมครับอย่างนี้
ง่ายขึ้น
นะอันนี้คือขั้นตอนอการเกี่ยวผ้าใบนะครับ ทีนี้ตำแหน่งต้นไม้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ให้สูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดี คำถามคือแล้วทำไมต้องสูงทำไมไม่ไว้โคนต้นไม้คำตอบคือ winch เนี่ยเวลาธรรมชาติของตัว winch เนี่ยครับเวลาดึงรถขนาดหลายๆตันเนี่ยมันจะกดรถลง เพราะนั้นการกดรถลงเนี่ยนะครับทำให้ winch ทำงานหนักนิดหนึ่งนะอันที่สองก็คือช่วงล่างอาจจะเสียหายได้หมายถึงช่วงล่างของตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา นำเชือกสูงๆอย่างนี้ เชือกมันจะเป็นแนวหิ้ว มันจะกลายเป็นหิ้วรถขึ้นมาด้วย winch จะทำงานเบาลงนะครับช่วงล่าง ยิ่งถ้ามีอาวุธอย่างเช่น air lock เนี่ยนะถ้ามันถูกกดมากอะไรเพลาจะทำงานหนักหนักมากการที่เพลาทำงานหนักมันก็จะเสี่ยงเพลาขาดถ้าเรายิงนะถ้าเรายิงเรามีระบบล็อกเนี่ยเรายิงปึ้งไปเนี่ยโอกาสตะกร้อหรือเพลาแตกเนี่ยจะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเทคนิคการ winch ต้นไม้สูง สำคัญมากเลยครับนะ สำคัญจริงๆครับทีนี้มาถึงขั้นตอนอีกอันหนึ่งก็คือถ้า winch ดึงไม่ขึ้นหรือแรงไม่พอทำยังไงสักครู่ครับ
เอาถือเชือกไว้ก่อนครับ
ครึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหิ้วมา อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
อ่าต่อ
ท่านผู้ชมครับอ่ะมาถึงว่า สมมุติว่า winch เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันไปเจอเหตุการณ์ที่มันหนักมากๆจน winch เนี่ยคือสังเกตได้ยังไงว่าเรารู้สึกได้ยังไงว่า winch เนี่ยมันดึงไม่พอ คือวิธีเราจะดูว่าเรารู้ว่ารู้ได้ยังไง winch ดึงแรงไม่พอนะครับเรากดรีโมทแล้วเดินล้อเกียร์ slow ไปเรื่อยๆลืมบอกไปนะครับอย่าปั่นด้วยเกียร์ high รอบสักพันห้าอย่าให้เกินสองพันนะครับเดินไปแล้วเรากดรีโมทไปเนี่ยเราดูว่าล้อเนี่ยมันปั่นไหมนี่หนึ่งนะสอง ขยับไหมรถขยับเดินหน้าไหมถ้ามันแทบจะไม่ขยับเลยหรือว่ามันนิ่งไปเลยทั้งๆที่เรากดรีโมทเราต้องรีบหยุดนะครับเราต้องรีบหยุดทันทีแสดงว่า winch นั้นแรงไม่พอในหลุมนั้นแล้วนะครับนะไม่พอแล้วเราต้องมีตัวช่วยก็คือการเพิ่มแรงดึงของตัว winch เรามีวิธีการเพิ่มแรงดึงของตัว winch สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งไม่ต้องเสียตังค์ ฟังดีๆนะครับการเพิ่มแรงดึงวิธีที่หนึ่งด้วยวินตัวเดิมนะครับไม่ใช่ไปเพิ่มไปเสียตังค์ซื้อวินใหม่ไม่ใช่ครับวิธีที่หนึ่ง เราเพิ่มแรงดึงโดยไม่ต้องเสียตังค์วิธีที่สองเสียตังค์ เรามาดูกันก่อนว่าถ้า การเพิ่มวิธีแรงดึงไม่เสียตังค์ทำไงครับ ก็คือ ดึงเชือกออกมาให้เกือบหมดโลเลย เพราะว่าสเปคมันของตัววินเนี่ยนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปนิดนึง สมมติว่าตัววินตัวนั้นมันบอกว่าดึงได้สี่ตันอันนี้สมมตินะฮะแต่เราดึงไม่เท่ากัน สี่ตันนั้น มันก็คือตำแหน่งที่สลิงวงเล็กสุดสมมตินี่กระบอกสลิงนะครับวงเล็กสุด อันนี้คือตำแหน่งตำแหน่งที่แรงดึงสี่ตันนะฮะ แต่ถ้าสลิงเต็มโลเมื่อไหร่เราเก็บรีโมทเข้ามาเนี่ยสลิงมันจะวงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเต็มโลเมื่อไหร่ปั๊บแรงดึงมันจะหายไปครึ่งหนึ่งมันก็จะเหลือสองตันเพราะฉะนั้นสี่ตันก็ต้องหารสองก็เหลือสองตันห้าตันก็จะเหลือสองตันครึ่งหกตันก็จะเหลือสามตัน พอเป็นนี้เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราเพิ่มแรงดึงด้วยการเอาเชือกออกมาให้หมดโลเลยแต่ว่าติดอยู่ชั้นหนึ่งนะ ถ้าเป็นสลิงมันจะมีสีแดงอยู่อย่าดึงให้เกินสีแดงนะครับเชือกมันก็จะแต้มสีแดงไว้อย่าเกินนั้นถ้าเกินนั้นหางปลาหลุดหางปลาขาดวินใช้งานไม่ได้การล็อกหางปลาขาดเป็นเรื่องงานช้างนะครับไม่ใช่งานง่ายนะครับแก้ในป่ายากครับเพราะฉะนั้นเราต้องเหลือเชือกไว้ในโลอย่างน้อยครึ่งกระบอกเท่านั้นนะครับนะตรงนี้เข้าใจยังฮะดึงเชือกไม่หมดสมมติว่ามันมีทั้งหมดยี่สิบแปดเมตรเราอาจจะคาไว้ในโลสักสามเมตรเป็นต้น แรงดึงสมมติว่าตัววินได้สี่ตันมันก็จะเป็นสี่ตันแต่ถ้าเชือกเต็มโลเหลือสองตันเราออกให้หมด ก็เหลือสี่ตันเหมือนเดิมอ้าวแล้วทำไมต้นไม้มันสั้นๆแค่นี้แล้วผมจะทำยังไงล่ะ มันไม่ออกไม่หมดโลหมดโลแล้วต้นไม้ไปไกลมันก็ไม่มีเราก็เอาเชือกเนี่ยแหละครับ นะ เชือกเนี่ยพันต้นไม้หลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบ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  ให้มากที่สุดนะแล้วค่อยมาสับมาสับกับไอตัวเชือกนี้อีกทีนะครับทำไงก็ได้เชือกออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ ทีนี้มาถึงวิธีที่สอง การเพิ่มแรงดึงตัววิน แรงดึงที่สอง ก็คือการใช้ลอกทดหรือ snatch block ครับ เบรกก่อน นี่คือ snatch block หรือลอกทดนะครับของ Hi-Winch นะครับ H ตัวนี้คือ เอช ดับเบิลยู คือ Hi-Winch นะครับสเปคก็คือสิบตันนะครับตัวนี้ไม่มีระเบิดแน่นอนครับไม่มีโอกาสระเบิดเลยครับถ้าเป็นกิมล็อกผมไม่แน่ใจนะครับนะ สิบตันนี่คือของ Hi-Winch แท้ๆนะครับ ตัวแถมก็คงจะไม่ให้ขนาดนี้นะครับตัวนี้ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่สิบตันนะวินเพาไม่ไม่ระคายผิวนะครับราคาสองตัวนี้ไม่เหมือนกันครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับลูกกิ้งเหล็กตัวนี้เป็นซูเปอร์ลีนนะเพราะนั้นมันจะลื่นและน้ำหนักคนละเรื่องเลยหายเป็นโลเลยครับมันจะเบามากนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ครับ สักครู่ครับ ใกล้ๆ พร้อมยังอ่าท่านผู้ชมครับ การใช้ snatch box นะครับอันดับแรกเราต้องเอาเชือกมาพันกับตัว winch เอ่อตัว snatch box ก่อนอ่ะพันเลย เปิดออกมานะครับ ปึ๊บ งับ นะครับ แล้วก็ U-bolt หนึ่งตัวหรือโอเมก้า นะฮะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวที่สองที่ต้องใช้แล้วนะครับ snatch box โอเมก้า แล้วก็เชือกครับ belt เป็นชิ้นที่สาม อ่าแล้วเราก็เกี่ยวเข้าไปในนี้ หมุนให้สุดนะครับตัวนี้หมุนให้สุด ให้สุดแล้วคลายออกครึ่งรอบนะครับต้องคลายนะครับเพราะถ้าไว้เอาไว้สุดแล้วเวลาดึงหนักๆแล้วเนี่ยมันจะบิดด้วยมือไม่ออกนะครับต้องหาค้อนตีหรือหินมาตีเพราะฉะนั้นวิธีไม่ให้มันแน่นเราหมุนออกมาแต่ครึ่งรอบอย่างนี้ ก็ มันก็จะได้ภาพอย่างนี้ออกมานะเกี่ยวเรียบร้อยอ่ะแล้วทีนี้แล้วตัวนี้ล่ะเอาไปไว้ที่ไหน ถือนี่ไว้ แล้วตัวนี้ล่ะ เอาไว้ที่ไหน ก็เอาไปสับไว้ที่ตัวรถอ่ะตามมา สับไปที่ตัวรถอย่างนี้นะมีตะขออ่ะทีนี้ก็ไปดูปลายทางเดี๋ยวให้ตึงจับ snatch box โอเคนี่นะฮะอย่าให้เป็นบิดเป็นตีเกลียวนะครับเดี๋ยวรีโมทมาเสียบดีกว่าครับ เอากล้องไล่ตามเชือกให้เห็นทั้งเส้นนะนี่อย่างนี้ห้ามตีเกลียวอย่างนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ตีเกลียวอย่างนี้ไม่ได้นะครับเวลา winch แล้วเนี่ยไม่งั้นเชือกเนี่ยมันจะเกิดการสีกันความร้อนจะสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขาดดูที่เชือกเนี่ยตีเกลียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อย่างนี้ห้ามตีเกลียวอย่างนี้นะครับ นะ
ให้ตึงหน่อย
โอเคเดี๋ยวกดรีโมทให้ตึงก่อน อ่าโอเคต้องอยู่สภาพนี้ นะต้องอยู่สภาพนี้ เสมอนะครับอย่าตีเกลียวอย่างนี้โดยเด็ดขาดเพราะว่าเราเดี๋ยวเวลาวิ่งไปเนี่ย snatch box มันจะเริ่มหมุนนะครับถ้าเริ่มหมุนเราต้องหยุดแล้วก็เราปรับ ปรับไอ้เจ้า snatch box ใหญ่อย่าให้ตีเกลียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเชือกมันมีโอกาสสีแล้วแรงก็จะตกด้วยครับนี่คือขั้นตอนการใช้ snatch box เพิ่มแรงดึง เพิ่มเท่าไหร่เท่าตัวครับยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ได้สี่ตัน ถ้าตำแหน่งที่สลิงวงเล็กสุดมันก็จะกลายเป็นแปดตัน แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่สลิงเต็มโลจากสองตันมันจะดีดมาที่สี่ตันเหมือนเดิมนี่คือประโยชน์ของ snatch box snatch box ไม่ได้มีประโยชน์แค่นี้นะ winch เปลี่ยนลายจับรถตั้งอ ถอดล้อพวกนี้ต้องใช้ snatch box ทั้งสิ้นนะครับก็คือ snatch box ไปเกาะเป็นต้นไม้แล้วยกหน้าลอยเพื่อจะเปลี่ยนล้อถอดล้อแต่ตัว winch ต้องเบรกดีนะครับตัว winch ต้องเบรกดีซึ่งลูกค้าตรวจสอบไปเองนะว่าเบรกตัวไหนดีไม่ดีนะครับสำคัญนะครับเบรกนี่ไม่ใช่มีประโยชน์เรื่องแขวนรถอย่างเดียวนะครับความปลอดภัยของคนที่อยู่ในรถ สำคัญมากครับ ท่านผู้ชมครับมาใกล้ๆหน่อยให้กล้อง ท่านผู้ชมครับ การเก็บรีโมทหรือเก็บเชือกเนี่ยเกือบก่อนหมดโลเนี่ยครับเราต้องยกนะครับอย่าแช่เพราะว่าไอแรงเหวี่ยงมันเยอะมันจะแถมเยอะเพราะนั้นวิธีการในเวลาถ้าสมมติว่าเราใกล้หมดเนี่ยเรากดปล่อยกดปล่อยนะฮะ อย่างเงี้ยเอาให้ใกล้ๆหมดนะ แล้วอย่าจับอย่างนี้เด็ดขาดนะนิ้วขาดเลยนะครับพยายามจับตรงนี้หรือตรงนี้นะฮะเป็นหลักนะไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ไว้สวยนะไว้จับ เพื่อความปลอดภัย
ครับผม
พอถ้าใกล้ๆหมดเรากดปล่อย อย่างนี้ ไม่งั้นถ้าเรากดพรวดไปเลยเนี่ยแรงเหวี่ยงนะมันจะทำให้เชือกนั้นเหน็บ พอเหน็บปุ๊บทีนี้เราจะดึงไม่ออก
อืมครับ
นะเราดึงไม่ออกเราดึงไม่ออกเราจึงต้องใช้ตัวช่วยก็คือรถเพื่อนมั่งอะไรมั่งเงี้ย อ่าโอเคครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงพูดถึงการใช้รีโมทครับ นะเราต้องกดรีโมท on ให้ไฟตรงนี้ติดใกล้ๆนิดน่าไม่น่าจะเห็น อ่าเรากด on นี่นะครับหนึ่งครั้งไม่ต้องแช่นะครับมันจะมีไฟติดตรงนี้ปิด ตรงนี้เปิด ส่วนตรงนี้คือเก็บสลิง ตัวนี้คลายสลิงเรามาดูคลายก่อนนะครับ นะ แล้วเราก็เก็บ มันจะมีแถมมากกว่ารีโมทสายนะครับ เนี่ยมันจะช้ากว่า เนี่ยมันจะช้ากว่า
อืมดึงตึง
อ่าเพราะรีโมทไร้สายมันจะใช้เวลาเดินทางมันจะช้ากว่าเล็กน้อยเราต้องเผื่อมากขึ้นนะ ก็คงจะ จบสิ้นกระบวนการเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับมีเติมอีกหน่อยหนึ่งก็คือรีโมทนะเอามากล้องไม้ใกล้ ก่อนที่เราจะเสียบเข้าปลั๊กเนี่ยนะครับนะปลั๊กอยู่เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่ล็อกสายเนี่ยโอกาสที่เราจะดึงแล้วปลั๊กขาดเป็นชุดเนี่ย แล้วเกิดความเสียหายก็จะมีเพราะนั้นเราต้องล็อกสายก่อนนะครับวิธีล็อกนะครับ เรามีแป๊บเราล็อกแป๊บนะครับแล้วเราก็ผูกก่อน ผูกพอพออยู่ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ถึงกับเงื่อนตายอะไรเงี้ยนะผูกกันเราเยอะเฉยๆอย่างเงี้ยนะการเราเยอะอย่างงี้แล้วเราค่อยมาเสียบปลั๊กอย่างนี้นะ มันก็จะได้อย่างนี้เวลาเราวินนะเราจะได้ไม่มันจะได้ไม่ลงที่ปลั๊กนะฮะเพราะนั้นปลั๊กมันก็จะไม่ขาด นะแล้วก็เอามาใกล้ๆแล้วเราก็มาเกี่ยวกับ ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้เพื่อกันนะสายไฟเนี่ย ตกมาที่ล้อตรงนี้เดินโดนไปหลายคันแล้วนะเพราะว่า ไม่ได้สังเกตทำให้ล้อเนี่ยไปเกี่ยวสายไฟเนี่ยขาดเป็นชุดเลยมันเราต้องผ่านล็อกตรงนี้ก่อนการมาตกลงมานะครับแล้วก็ค่อยมาพันตรงนี้ แล้วก็ไปกดในรถ นะนะแค่นี้เองก็ ใส่เอ่อรีโมทก็จะอยู่กับเรานาน
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ชัดเจนไหม
เอ่อเรามาทดสอบ Hi-Winch X เก้าพันห้า ตัว ความเร็วสูงหรือว่า High Speed นะครับ เป็นรุ่นโลใหญ่ มีซีลกันน้ำ สองชั้นนะครับ ชั้นที่กันน้ำนี่จะใช้ ลักษณะแบบเดียวกับเพลาข้างของรถยนต์ อ่ะทีนี้มาทดสอบดึงเกียร์ฟรีเปล่าดูครับ ครับ โยกง่ายมาก นิ่มนวล อ่ะโยก คราวนี้มาล็อกเกียร์แล้วก็ กดรีโมทเพื่อเก็บเชือกดูครับ โยกโยกหน่อยเออ อ่ะกดเลยครับ ความเร็วค่อนข้างสูงครับ ยี่สิบ กว่าเมตรขึ้นครับ ที่เก็บสลิงเปล่านะครับ ทีนี้ลองคลาย รีโมทดูครับ คลายเชือกออกครับ คลายสลิงออก